ปราณบุรีถิ่นสวรรค์อันลือเลื่อง งามคู่เมืองประจวบนี้ดีเหมาะสม ป่าชายเลนมากคุณค่าน่าชื่นชม นามนิยมสิรินาถราชินี ปากน้ำปราณชุมชนคนใหญ่ยิ่ง ครบทุกสิ่งสรรพชีวิตวิจิตรศรี ชุมชนชาวประมงปราณบุรี เป็นถิ่นที่สร้างอาชีพมานมนาน หาดปากน้ำปราณบุรีที่น่าเที่ยว ตาลไม่เหี่ยวยืนสามต้นคนกล่าวขาน ต้องแวะถ่ายรูปสวยกับต้นตาล ยืนตระหง่านท้าลมน่าชมดู หากเขากะโหลกนี้ดูทีแปลก เขาหินแยกอย่างกะโหลกช่างเก๋หรู มองต่างมุมดูเข้าท่าเขามีรู เชิญหนูหนูมาเที่ยวเล่นให้สำราญ แล้วไปไหว้พระวัดเขากะโหลก ให้มีโชคร่ำรวยคนกล่าวขาน แวะไปต่อชมวิวที่เขื่อนปราณ แพะเต็มลานเล็มหญ้าน่ารักจริง ถนนคนเดินปราณบุรีตลาดเก่า ทั้งข้าวเม่ากล้วยฟักขนมผิง ของกินเล่นโบราณหลากหลายสิ่ง ที่พักพิงคนเมืองเก่าปราณบุรี